วันนี้ก็เป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งนั่นคือเป็นวัน ที่ระลึก มหาจักรี บรมราชวงศ์เป็นวันที่พระบาทสมเด็จ พระรามาธิบดีศรีสินธรมหาจักรีบรมนาถพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ได้เสด็จดำรงอาณาจักรสยามเป็นวันแรก นับตั้งแต่ปีพ.ศ. 2462 เป็นต้นมา พระบาทสมเด็จ พระเจ้าพระมงกุฎเจ้า อยู่หัวพระราชทานโอกาส ให้ประชาชนชาวไทย ได้แสดงกตเวทีคุณต่อพระมหากษัตริยาธิราช ในพระบรมราชจักรีวงศ์ทุกราชการ และโปรดเกล้าให้มีการถวายบังคมพระมหากษัตริยาธิราชเจ้า ในวันที่ 6 เมษายนเป็นประจำทุกปี และในวันนี้ก็เป็นวันประจวบมาอีกวาระหนึ่ง ในภาคเย็นหรือภาคค่ำของวัดป่าประดู่พระอารามหลวง ก็ปฏิบัติกิจกรรมวันสำคัญทางพระมหากษัตริย์ ก็ ทุกๆพระองค์เป็นอย่างนี้ ปีนี้ในวันนี้ก็เช่นเดียวกันก็จะได้ประกอบพิธี เปิดกรวยถวายสักการะ ในนาม บรรดาญาติโยมผู้รักษาศีลแปดและผู้เข้าร่วมปฏิบัติธรรมวัดป่าประดู่พระอารามหลวงทุกรูป ทุกคน อันดับแรกก็ขอเชิญ คุณแดง ปีชาได้เปิดกรวยถวาย ราชการะ
ขอเดชะผ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อมข้าพระพุทธเจ้าในนามผู้รักษาศีลแปดและผู้ปฏิบัติธรรมวัดป่าประดู่พระอารามหลวงทุกคนตลอดจนประชาชนทุกหมู่เหล่า ขอประกาศราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติแสดงความกตัญญูกตเวทิตาธรรมต่อพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชปฐมกษัตริย์และ แห่งราชจักรีวงศ์ที่ได้ทรงสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์เป็นราชธานี ปกครองปวงชนชาวไทยให้อยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขทั่วราชอาณาจักรซึ่งพระมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์ของพระบรมราชจักรีวงศ์ได้ทรงเจริญรอยตามพระยุคลบาทสืบต่อกัน โดยมาตามลำดับดังนี้ ในวันที่ระลึกมหาจักรีบรมราชวงศ์ ประชาชนทั้งหลายต่างมีความปรีดาปราโมทย์ที่สามารถตั้งบ้านเมืองเป็นอิสระสถาพรสืบมาจนตราบทุกวันนี้ สมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าในพระบรมราชจักรีวงศ์แต่ละพระองค์ทรงล้วนปรีชาสามารถในพระราชกิจวาระนี้บรรดาข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายซึ่งได้มาร่วมชุมนุมอยู่เบื้องพระบรมสาธิสลักษณ์ด้วยความปิติโสมนัส ขอพระราชทานพระบรม ราชวโรกาสถวายชัยมงคลขอคุณพระศรีรัตนตรัยอันเป็นรัตนะอันประเสริฐสุดไม่มีรัตนะใดบริสุทธิ์ยิ่งกว่าได้โปรดทรงอภิบาลรักษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้เจริญพระชนมายุยิ่งยืนนานทรงพระเกษมสำราญอยู่ในรัตนาราชัยศูนย์พระเกียรติคุณแผ่ไพศาลไปทั่วทิศสานุทิศขอให้พระบรมราชจักรีวงศ์ดำรงราชสันตติเสวยสิริราชสมบัติผ่านพ้นพิบัติอุปัตถวันตรายทั้งปวงและข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายขอตั้งจิตอธิษฐานให้กรุงรัตนโกสินทร์ทวีความรุ่งเรืองไพบูลย์อนาประชาราษฎร์เพิ่มพูนความผาสุกสืบชั่วกาลนานด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ยันโต โพธิยามูเลสกยานัง
นัน
ทิวัตโน เอวังตวังวิชโย โหหิชยันสุชยมัง
คะเล
อปาราชิตปันลังเกสีเสปตาวิโภคะเร อภิเส เกสา ขินาปทา
ขินา
นิกตวานลพันตเตปทาคิเน